สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่อนเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี ทุกๆท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวยกับแม่ไข่ แม่ไข่แล้วก็ฝันในเลขตั้งหกตัวในโค้งสุดท้ายงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกหกนะครับ ที่เป็นยังไงกับพับไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็กรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้นนทิยาก็ได้แบ่งปันมาให้กับผมได้จับทำเป็นคลิป เพื่อว่าจะให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันนะ ที่เป็นยังไงเนี่ยก็ตาม ไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็สิพาไปตามความฝันไปตามความฝันแม่ไข่นะคะ แม่ไข่เพิ่นฝันนะคะ ฝันว่ามีคนมาบอกเลขหกโตนะคะ ที่แรกเพิ่นก็บอกสามโตเว้าไปเว้ามาเว้าหมดเลยนะคะ บอกหกโตจำได้ทั้งหกโตจะเป็นโตใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะ แม่ไข่สวัสดีค่ะ ก็เจ้าให้มาตามแม่ไข่ว่างวดนี้แม่ไข่ฝันไป
จ้า บ่ฝันเลย
บ่ฝันเห็นผู้ใดเลยว่ะ
อ่า บ่ฝันบ่ฝันฝันไปทั่วที่ทั่วแดนเขาโคกเขาป้าเห็นแต่ผีแต่สาง
เอา ผีสางก็บ่บอกเลยผีเลข
บ่
อื
อ่า
ม
อ้อยจ้อย
พ่อสีอั่นไปเบิ่งภูเขาอีกบ่
บ่บ่ได้ไปละ
บ่ไปหาภูเขาเลย
บ่ถึงสองวันแล้วเลยบ่บ่ไปอีกงดไว้แต่ก่อน
ไปยังไงก็บ่ได้
อืมพ่อสีก็บ่ไปหาภูเขาแม่ไข่ก็บ่ฝัน
อืม เป็นบ่ฝัน
นะคะ
ฝันก็สิบอก
อ่าสิบอกดอกฮอดมือ
อืม
แต่เก่ามันเคยได้ฮอดมือ
มือมันมือเลขออก
มือเลขออก
เอาสรุปมามือเลขออกหนูจังสิมาตามให้เด้อค่ะ
อืมฝันแต่มีไข่ล่ะถามมีไข่โลดนั่น
เพิ่นว่าฝันแต่แม่ไข่นี่แม่ไข่นั่งยิ้มอยู่นี่ แม่ไข่ แม่ไข่คือว่าแม่ไข่ฝันเขาคือเว้ามวนเป็นตะเลขเขาแท้
จ้า อืม
แม่ไข่ฝันจังไดเว้าให้ เอฟ ซี ฟังนำแหน่ค่ะ
โอ้ยนบหานั่นพระอินทร์พระพรหมมันละว่าถูกยากหลายก็เลยว่า มาบอกตัวดีเนี่ยเป็นอย่างน้อวางสิ ก็เลยฝัน
ฝันแต่มื้อใดค่ะ
ว่า ฝันได้หามือแล้วแห่งว่าปาก
อืมบ่เว้าเขาแต่สิเว้านี่
อืมโอ้ตาสีเว้านี่
แม่เว้าลงช่องเลยบัดนี้
ก็เลยได้ก็เลยบอกว่า ซื้อ แปดสี่หาเด้อพะนะเขาบอก
ป๊าดผู้หญิงหรือผู้ชายบอก
ผู้ชาย
เป็นคนหรือเป็น
เป็นจักเป็นคนจักเป็นหยังเป็นคนนั่นล่ะ
เห็นโตเพิ่นอยู่แม่นบ่
เห็นโตคนอยู่
อื ม
แปดสี่หา
เฮียนแม่ไข่อยู่ใกล้ๆวัดบ่แม่นภูมิอยู่วัด
โตเดียว เอออยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้วัดนั่นล่ะ
อืมแปดสี่ห้าหางเดียว
อืม
แปดสี่ห้า
เป็นเอี้ย
เป็นพี่สาวแม่ไข่เด้อได้ลอตเตอรี่จักใบแล้ว
บ่ทันได้บ่บ่ซื้อเลย
เพิ่นว่ามันคนมักปานนั้น
บ่ซื้อ
เคยฝันแบบนี้จักเที่ยบ่
ได้ไข่ดิ
เคยฝันตะโดนแล้ว
เข้าบ่ ออกบ่
เขา
อ๋อ
นี่ว่าจะสิมาฝันนี่ หลายปีแล้วว่าจะสิเขาอีกนี่
บ่ตาสิฝันนี่
อืม
เป็นคนบ่ค่อยฝันง่ายๆ
บ่
ถ้าบ่เว้าบ่จมนี่คือบ่ฝัน
เพิ่นก็ว่ามันมักคนมักซื้อเลขค่ะ
อืมบ่เป็นคนมักเลข
คือมีใคร
แปดสี่ห้า หางเดียว
อืม
ลอตเตอรี่ก็บ่ซื้ออันจงไว้แต่ซื้อเอกชนบ่ค่ะ
บ่ ว่าสิซื้อใต้ดิน
ใต้ดินนี่ล่ะ
อ๋อหันละเอกชน หนูเอาแบบนั้น
เออเออ
หนูอุตส่าห์ว่าว่าใต้ดินมันก็ว่า จะซื้อเอกชนแต่ว่ารัฐบาลเอ่อลอตเตอรี่บ่ได้ซื้อ
อืม อืม บ่ซื้อเลย ก็ซื้อมื้อนั่นล่ะ
บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ยมันบ่ผู้ชายเพิ่น
บ่ บ่เห็นจักเที่ย ว่าจะสิฝัน
อืม
บ่แก่อีกซ้ำว่าจะสิเว้านี่
เพิ่นเพิ่นบ่ได้บอกให้กลับหน้ากลับหลังบ่
บ่ บอกตรงไปเลยหนีเลย
บอกซ้ำนั่นกันนี้เลย
เออหนีเลย
อ้าว
นั่นล่ะมันสิได้ง่ายๆนี่
เพิ่นว่าจังใดเพิ่นว่าให้ซื้อเอาเด้อบอกเด้อ
เออซื้อเอาเลย
อืมซื้อ
หกตัวล่ะ
เอาหกตัวเพิ่นว่าจังใด
บอก หกตัวซื้อดิหกตัวได้หกตัว
แปดสามตัวบ่
เออ
สามตัว
แปดสี่ห้า
เออ
อืมพี่น้อง
คันคิวตีนางเอ้ย แต่ว่าแม่ว่าบอกที่ซื้อบ่เว้าผู้ใดฟังว่าจะสิมาเว้านี่ล่ะ
ว่าตาสิเว้านี่บ่บ่เว้าให้ไผฟังเว้าลงช่องเลยคนจังเบิ่งเป็นหมื่นบัดนี้
เออ
อีหลีเด้พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นเห็นนนทิยาเพิ่นเลยอยากเว้าเพิ่นว่าเพื่อมันถือเพิ่นโดนเทียเพิ่นฝันมันมักจะแม่นมันบ่ค่ะแม่แต่ว่าเลขสี่หาจะออกยากจักหน่อยเด้อพี่น้อง แม่ไข่ว่าฝันได้เว้าไปเว้ามาที่แรกบอกสามตัวท้ายเว้าไปเว้ามาหลุดปากมาว่าหกตัวเลยนะ เพิ่นจมปากจมคำว่ามาบอกเลขแน่คือถูกยากปากหมองแต่มาบอกหกตัวเก้าแปดแปดแปดสี่ห้า ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาตัดเอาเองเด้อค่ะอาจจะเป็นเก้าแปดแปดสามตัวหน้าก็ได้นะคะอาจจะเป็นแปดสี่ห้าสามตัวหลังก็ได้เพราะว่ามันออกได้หลายรางวัลนะคะ เลขสี่ห้านี่ออกยากจักน้อยเทื่อบางครั้งอาจจะเป็นรางวัลที่สองที่สามก็ได้นะคะ นะคะแม่แม่ไข่เพิ่นก็ว่าเว้าหลายยิ้มอย่างเดียว ฟาดฝันจังไดคือจำได้คักแต่เลขตั้งหกตัว
ว่าถือไข่เนี่ยก็ไข่อันดอก
บ่ค่อยฝันฝันเทียเดียวนี่คุ้มเลยเนาะ บ่ได้เอาสองตัวสามตัวคือบ้านเพิ่นเด้อพี่น้องฟาดหกตัวเลย
บ่
หันนะ
มันถ้าไปหาลอตเตอรี่มันสิมีบ่เลขหกตัว
จัก มีบ่
ฮะเออไปเลย
บ่บ่ทันได้บ่ทันได้ไปหา
บ่บ่ถามเลยลอตเตอรี่บ่ถามเลย
เออเอาไปนั่น ไปเดี๋ยวก็ว่าตกเลย
อืมจงไว้แต่ซื้อซื้อเอกชนอย่างเดียว
ที่กุญแจเจ้าอยู่ที่
บ่บ่ซื้อเลยผู้ใดมาขายก็บ่เบิ่งบ่หยัง
อันผู้เพิ่นบอกนี่เพิ่นก็บ่ว่าเพิ่นอยากได้หยังบ่แม่
เปเปได้งานไม่เตียงไปเห็นถิ่นอยู่เตียงก็ได้ถึงนะ
บ่ บ่อยากได้หยัง บ่อยากได้หยังจักแนว
เพิ่นบอกแล้วเพิ่นก็ไปเลย
บอกแล้วก็ไปเลย เนี่ยว่าจำไว้เลย
ฝันยามใดฝันฝันตอนใดฝันว่าสิ
จื่อไว้หมดได้สิ
รถกุญแจมาแล้วผันบอก
แกล้งฝันตอนใด
ฝันนั่น
มาไว้
ตีหนึ่งตีสองนี่แหละนะ
อ๋อฝันแล้วลุกขึ้นมาจดเลยย่านลืม
บ่จดจื่อไว้เอา
<laughs> ชื่อจังได๋ชื่อใดค่ะชื่อใดแน่เก้าแปดแปดแปดสี่ห้าอืม
ปวดขาเลยเลยบ่ลุกว่าหยังเครื่องไฟตายกับห้างเลยบ่ลุก
อืม
ลุกขึ้นไปก็บ่เห็นหูแหม
จ้าจ้า
เลยบ่อยากลุกเลยจำไว้เลย
อืม ผู้เพิ่นบอกนี่ก็บ่ว่าอยากได้หยังบอกแล้วก็
บ่ บ่อยากได้หยัง
บอกแล้วก็ไปเลย
บอกแล้วก็ไป
บ่บ่ได้ว่าอยากกินข้าวกินน้ำนำ
คนซ้ำ ก็ยังสิยินล่ะ
คนบ่ทันเฒ่า
เออซ้ำนั่นล่ะ
โอ้ยเป็นผู้เดียวกันที่มาบอกลุงอึงบ่เนาะเขาบอกลุงอึงก็บ่ค่อยเฒ่าเด้ผู้ชายบ่ค่อยเฒ่า
เมื่อกาเตือนเรียกอันนั่นล่ะ
อื
ลอตเตอรี่ยังก็บ่ลืมบ่บ่ถาม
ม คันแม่นตัดโตนามันก็สิเป็นเก้าแปดแปดเด้อพี่น้องแม่ไข่เพิ่นฝันนะเพิ่นฝันหกโตมีผู้ชายมาบอกหกโตเก้าแปดแปดแปดสี่ห้านะคะเพิ่นจำได้เลขหกโตเลยแต่ว่าส่วนโตแม่ไข่แม่ไข่สิตัดซื้อแต่สามตัวท้ายนี่บ่ค่ะแปดสี่ห้านี่บ่
ผู้ใดมา
บัดเพื่อ เราเรียงเลขสี่ห้าบ่ออกโดนนะเด้อเนาะ
บ่ออกโดนแล้ว
เนาะแม่ไข่
สี่หา
อืม
สรุปว่าแม่ไข่เพิ่นว่า
อืม เลขออกงวดน้องหันนะ จะได้ฮะไอ้แม่นหน้าเบาจะได้
เสียดายหยังแม่ไข่แม่ไข่
เลขหลายอยู่ จะได้ตัวเก่าเก่ากับศูนย์สามเนาะ หลานโทรมาบอก
บ่ค่ะ
แม่น
เอา
ซื้อเก่าเก่ากับเก่าศูนย์สามด้วยย่ายพะนะ
อืมแม่ไข่ได้หลายปานใดบัดนี้
ได้สองร้อยนึงนะ
โอ้ยกะหนูมาหนูมาถามแม่ไข่กะว่า คลิปแรกกับคลิปโค้งสุดท้ายก็ยังเป็นเจ็ดห้าห้าเจ็ดตัวเก่าเนาะก็เลยบ่มาอีกมื้อเลขออกหนูเลยบ่มา
แม่น มือเลขออกคนหลานยังโทรมา
สรุปว่างวดนี้หนูสิมามื้อเลขออกเด้อค่ะ
จ้า
มื้อเลขออกประมาณนี่แหละสามโมงกว่าๆนี่แหละสิมาตามให้ เอฟ ซี นะคะแม่ไข่ว่าตอนนี้บ่ทันฝันแต่ว่ามื้อเลขออกบางครั้งบ่ฝันบ่
จะมาสวยหลายมากสองโมงกลัววันกลัวเนี่ยอันนี้มัน
บางครั้งบางครั้งบ่ฝันก็เป็นเลขร้านเพิ่นบอกนะคะงวดที่ผ่านมาถือทั้งบนทั้งล่างบ่ร้านนั้นมา
อืม งานต้องถามโต
เพิ่นเอามาแต่ไสคือแม่นคักแท้
บ่ได้เอามาได้ใส่เขา
อันเขาเป็นพยาบาลแม่นบ่
ค่ะ
บ้านนี้เขาเรียกว่าเลขนายกนั่นเก้าไก่แม่นบ่
ค่ะ
เขาเรียกว่าไก่ก็เป็นเก้าเขาเลยซื้อเก้าเก้า
ค่ะ
อ่า บ้านนี้เลขนายกนั่นคนที่สามสิบ
ค่ะ
เขาเลยซื้อเก้าเขาเก้าไปใส่อีกเก้าศูนย์สามเก้าสามศูนย์
ค่ะ ป้ามันก็แม่นปานจับฟังแล้วกันสิเฮ็ดจังซั่น
นั่นแล้ว บัดนี้จังคืน บัดนี้ยายอย่าลืมเด้อซื้อเก้าเก้ากับศูนย์สามสามศูนย์
ค่ะ
เลขสามตัวซื้อเก้าสามศูนย์เอ้ยเก้าศูนย์สามเพิ่นว่า
ค่ะ
หอดว่าว่าสามศูนย์สับ
อืม
แต่ว่าเขาซื้อกลับไปกลับมาอยู่
เพิ่นบ่ได้หลายเป็นหยังที่ผู้เพิ่นบอก ผู้ร้านแม่ใคร
ได้สองร้อยสองร้อยหนึ่งเขาขืน
โอ้เขาเจ้าบ่กล้ารับหลายอื
แม่นได้สองร้อยคูณสองร้อยสองคนดีได้ผู้ละร้อย
ม จ้ะ
หมู่หมู่เดียวกันนอนน้ำห้องเดียวกันนั่น
อืม เป็นพยาบาล
ได้ผู้ละร้อยบัดนี้เลขสามเลขสองตัวก็ได้ ตัวละห้าสิบ
อ๋อได้
ก็ได้ร้อยหนึ่ง
ได้เท่าใดก็ดีใจน้ำเด้อค่ะงวดสิมานี่
แม่นเขาบอกมันเขามันมันคนซื้อเลขเนาะ
ค่ะงวดนี้มือเลขออกเดี๋ยวจะมาตามให้นะคะ เพื่อร้านแม่ไข่โทรมาบอกเด้อค่ะ
อืม
ที เอฟ ซี กับสิได้รอคือเก่านะคะ พิมพ์คำว่ารอนะคะ เดี๋ยวจะมาตามให้เช้าวันหวยออก
สองร้อยนั่น สองร้อยนั่นเขาคืนนั่นมันลงเว็บบ่ได้นะ มันหลายเขาว่ารับ
อืม ค่ะบ่รับ
เขาเลยรับเอาสองร้อยคูณสองร้อย
หลายเกินบ่รับสรุปบัดนี้คลิปนี้เลขแม่ไข่เดี๋ยวสิมาตามให้ตอนเช้ามือออกนะคะวันที่หนึ่งแต่ว่าในคลิปนี้เป็นเลขแม่ไข่แม่ไข่ฝันว่ามีผู้ชายมาบอกเลขหกตัว
อืม
เก้าแปดแปดแปดสี่ห้าแม่ไข่บอกว่าไทยตัดทางหน้าจะเป็นเก้าแปดแปดตัดทางหลังจะเป็นแปดสี่ห้าทั้งหมดทั้งมวลแม่ไข่ว่าเพิ่นก็ยังมักแปดสี่ห้า หางหางท้ายนะคะ
เพิ่นเคยได้เพิ่นเคยได้
เพิ่นเคยได้เคยฝัน แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ฝันทุกงวดเด้อพี่น้องปีหนึงอาจจะเป็นครั้งเดียวฝันครั้งเดียวนะคะ นะคะขอบคุณแม่ไข่หลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางความฝันมาแบ่งปัน เอฟ ซี งวดนี้ก็ขอให้แม่ไข่ถูกเลขสามตัวเด้
เออสาธุให้ถือเด้อ
อค่ะ
ครับ ก็หวังว่า เอฟ ซี ทุกท่าน ก็คงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับในการ สรุปของนนทิยาพารวยนะครับ ในเลขของแม่ไข่นะครับก็หวังว่าทุกท่านคงสิ ได้ฟังได้ยินแล้วนะครับ สำหรับผมนะครับก็สิขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลขของแม่ไข่ ฝันได้เลขหกตัวโค้งสุดท้ายนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน หกหกนะครับ ก็ว่าฝันว่ามีผู้มาบอกนะครับ แปดสี่ห้านะครับ จำได้ทั้งเลขหกตัวนะครับเลขหกตัวก็มี เก้าแปดแปด แปดสี่ห้านะครับ ไปกับบนล่างนะครับนั่นก็หวังว่า เอฟ ซี ทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับเลขที่ แม่ไข่เล่าฝันนะครับแปดสี่ห้า นะครับ ก็ ในคลิปนี้ผมยอดวอน เก้าเก้าก็สิขอยุติในการลงคลิป YouTube แต่เพียงเท่านี้ ถ้าพบกันอีกในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ค่ะ โชคดี สวัสดีครับ